สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ พี เอส Auto Car วันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับรถ Mitsubishi แอล สองร้อย นะครับ Starda นะครับ คันนี้ เครื่อง สองพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมพาชมสีรอบๆคันก่อนนะครับ สีก็มีริ้วรอยบ้างครับ ตามการใช้งานซีดบ้างนะครับ มีริ้วรอยเนี่ยครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วสียังเต็มอยู่นะครับ ไม่มีแตกไม่มีพองนะครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เลนโซ่ครับ ดอกยางก็ยังพอมีเหลือครับ ใช้งานได้ครับ ไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับ คันนี้เป็นตัว จี แอล นะครับ กระจกมือหมุนนะครับ เบาะหุ้มมาเป็นตัวนี้แล้วนะครับ พวงมาลัย คันนี้วิ่งมาน้อยครับ สองแสนกว่ากิโลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงดีกว่า โอเค นี่ครับ แอร์นี่เปิดอยู่นะครับ แอร์เย็นหนาวครับ ไปดูเบาะด้านหลังนะครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้านดีไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้เครื่องดีมากครับ ผมบอกได้เลยนะครับ เครื่องสตาร์ทอยู่นะครับ นิ่งมากเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยเลยนะครับ สะอาดสะอ้านดีครับ ใครหายใช้งานอยู่นะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับ